ดีครับ วันนี้ไปซื้ออ่า ซื้อปรินเตอร์นะครับปรินเตอร์ Canon เอ่อรุ่น G หนึ่งพัน G หนึ่งพัน ก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีแท้งแท้งของแท้แท้งสำเร็จ แท้งสำเร็จติดมาด้วยนะฮะ ก็เครื่องขนาดหูใหญ่มากเลยผมเอาขึ้นมอไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> มาดินแดง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลย กล่องกล่องภายนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องภายนอก อ่านี่หน้าตามมัน Canon ก็แถมหมึกแถมอะไรมาด้วย ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่มีคัตเตอร์ <laughs> เช้าหน่อย อ่าในกล่องก็จะมีนี่ มีคู่มือ ซื้อมาจาก Power Buy ใบรับประกัน โอ้ อ๋อมีสี มีหมึกนะฮะ สีมีอยู่สี่สีนะครับ มีอยู่สี่สี มีชุดสายต่างๆ สาย โอ้ยตัวเครื่องใหญ่มาก นี่ครับของแถม <coughs> ของแถมก็ได้เอ่อ หมึก แล้วก็หมึกสีดำ มีแผ่น driver แผ่น driver เดี๋ยวเอาหมึกลงไปก่อน ดูตัวเครื่องกันดีกว่า เครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดออกมา นี่ก็เป็นแท้ง แท้งติด แท้งสำเร็จนะ เป็นที่ใส่หมึก หมึกสีดำ นี่หมึกสี ใส่ไป ราคาเบาๆฮะ ราคาเบาๆ สามพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวลองใช้งานดู เดี๋ยวลองใช้งานดู มันจะเยี่ยมขนาดไหนนะฮะ อ่ะ มาประกอบเครื่องกันนะครับ อย่างแรกก็ใส่ไอ้ตัวเนี้ย ตลับ ที่เขาบอกมานะ ใส่ตลับ ไอ้ตรงนี้ ข้างในครับ ใส่ เขาบอกให้แกะ โอ้ประกอบยากอยู่นะเนี่ย แกะอันนี้ออกเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง แกะออก แบบนี้ นี่ฮะ อันนี้ก็ตัว เอ่อ โปรแกรมมัน แล้วก็แกะ ตัวนี้ แกะตัวนี้ออก ก็ใส่ด้านไหนวะเนี่ย <laughs> ก็จะมีบอก C แล้วก็ใส่ C C ตัวนี้ ต่อไป ต่อไปตัว B ตัว B ตัวนี้ แกะออกมา แกะตลับมันออกมา เหมือนกันครับ เหมือนกัน แกะอันนี้ออก แล้วก็แกะไอ้นี่ออกด้านล่าง ถ้าไม่แกะด้านล่างออกสีมันจะไม่ออกนะ อย่าลืม แล้วก็ใส่ไป ยังไงอะมันทำไมเป็นแน่นๆนะ เออมันทำไมไม่เข้าวะ มันแน่นมากเลยนะ ต้องยัดเข้าไปเหรอ เฮ้ย เอางงเอางง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งประกอบไม่เป็นละ เอางงไม่ได้อ่ะ มันยัดเข้าไปไม่ได้อ่ะ ยังไงวะเนี่ย มันอยู่สูงกว่าเนี่ย เอาไปไงวะเนี่ย นี่นี่กูมารีวิวหรือกูมาโชว์ความโง่วะเนี่ย <laughs> มันเข้าไม่ได้อ่ะ อ๋อเราก็โง่ตั้งนานเนี่ย ทำไมมันใส่ไม่ได้เพราะมันติดไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวสีส้มเนี่ย เนี่ย ต้องดึงออกทิ้ง ที่จริงมันจะติดมาอย่างงี้นะ เนี่ยต้องดึงออกแล้วก็ทิ้ง ไอ้ตัวนี้มันจะได้เปิดได้กว้างๆ เออโง่ตั้งนาน อ้าวมาใส่ตลับกันเลยไอ้ตัว C นี่เป็น ไหนอ่ะเออเนี่ย ไอ้ตัว C นี่เป็นตลับสีนะฮะ นี่ยังไงเข้าไปได้แล้ว ตอนนั้นมันเข้าไปไม่ได้เพราะว่าฝาตัวเนี้ยมันค้างอยู่เนี่ย นี่เป็นอ่า ไอ้ตัวนี้เป็นตลับสีดำ B นี่ครับ ใส่ไป ใส่ปุ๊บเราก็ปิดเลย ใส่เสร็จแล้วก็ปิด ปุ๊บให้มันดังแป๊ก กดตัวนี้ กดตัวนี้ โอเคต่อไปเรามาเติมหมึกกัน อ่าเติมหมึกสีดำ สีดำที่มันแถมมาเนี่ยครับอุ้ยสีดำได้เยอะ แกะออกมา อย่าเติมผิดช่องนะ มึงได้ซื้อใหม่เลยนะ <laughs> มึงได้ล้างใหม่เลยนะ นี่นะ หมึกสีดำ อย่างว่าเนาะของแถมไม่รู้จะดีหรือไม่ดี หมึกสีดำก็ตรงเนี้ย ดึงจุกออก ใช่ป่าวะ อ๋อ นี่มันก็มี มันก็มีบอกให้ เอ่อ เปิดฝา ต้องขอไปนะครับผมไม่เก่งกับเรื่องนี้นะ เปิดฝามันออก เปิดจุก โอ้ย ดังปุ๊กเลยอะ เปิดจุก แล้วก็ เสียบไว้ แล้วก็เติมหมึกนะ หมึกแม่งเปิดยังวะเนี่ย ชืบ แล้วก็บีบใส่เลย บีบใส่ รู้มันให้ใส่ถึงไหนเนี่ย ผมใส่ถึงนี้แล้วเนี่ย เอาเป็นว่าใส่แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะพัง ปิดฝา ปิด เติมถูก เติมถูก ต่อไปไปเติมหมึกสีนะฮะ มันก็จะมีบอกเนี่ย เหลือง อ่า ชมพูหรือแดงวะเนี่ย เหลือง ชมพูฟ้า เปิดเหมือนเดิมครับ เปิดเหมือนเดิม อ่ะ เหลือง สีเหลือง แกะออกมา แล้วก็เติม ต้องเขย่าก่อนโน่น ไม่รู้มันให้เติมถึงไหนนะ เติมไป เอา เอาแค่ขีดแรกก่อนแล้วกัน เหลือไว้ ค่อยเติมใหม่ ต่อไป สีชมพู สีชมพู ปิดไว้ก่อน กันภาพ เดี๋ยวเติมผิด เอ้ ไว้ คนตาบอดสีไม่ควรทำ <laughs> เติมผิดสี สีชมพู เท่ากัน สีฟ้า ปิดฟ้า ต่อไปเป็นสีฟ้านะฮะ สีสวย ไม่รู้ปริ้นออกมาจะสวยหรือเปล่า มันเป็นเครื่องแรกที่ผมซื้อนะ ปรินเตอร์ ผมไม่เคยซื้อเลย ผมเข้าร้านอย่างเดียว แต่ทีนี้ เอ่อ มันรู้สึกว่ามันบ่อย มันบ่อย แล้วก็เราก็ต้องซื้อ โอเค ขั้นตอนการเติมหมึกเสร็จเรียบร้อย ปิดฝา ต่อไปทำอะไร ลง driver ฮะ ลง driver นี่ตอนนี้ก็กำลังลง driver อยู่นะฮะ ก็ระหว่างรอลง driver ก็ มาดูนี้ดีกว่า ผมซื้อมาด้วย กระดาษ กระดาษ photo art ฮะ อ่า กระดาษล้างรูปอะ กระดาษรูปถ่ายอะ ลองมาปริ้นดู ผมซื้อมา อ่า สาม สองร้อยสามสิบแกรัมนะฮะ ร้อยสามสิบบาท ซื้ออยู่ Power Buy Central World นะ เดี๋ยวมาดูมันเป็นไง แกะดู ข้างในมันเป็นยังไง เป็นกระดาษรูปถ่าย เอ่อ จะเป็นอย่างนี้ อุ้ยหนามากเลย ว่าแล้ว เอาออก เอาออกไม่ เอาเข้าคืนไม่ได้ โอ้ย หนา หนามากเลยฮะ driver เกือบลงเสร็จละ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองปริ้นไอ้นี่ให้ดูเป็นแผ่นแรกเลยว่าสีมันจะสวยขนาดไหนนะ โอเคครับ ติดตั้งเรียบร้อย ติดตั้ง อ่า driver ติดตั้ง ติดตั้งแผ่นอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง ตอนนี้เรามาดูผลงาน เดี๋ยวผมจะปริ้น อ่า ปริ้นงานออกมา ปริ้นแบบสีสดๆ ดูกันครับ อ่า ผมจะเลือกปริ้น อ่า สีเขียวแล้วกัน สีเขียวเนี่ย ที่เมาส์ แล้วก็กดปริ้น พอกดปริ้นก็จะมีให้เลือกขนาดนะฮะ กระดาษของผมมัน สี่คูณหก ก็ปริ้นออกมา สี่คูณหก ที่จริงเราต้องปรับ เอ่อ ขนาดให้มันได้นี่นะฮะ แต่ขนาดของผมมันใหญ่กว่า พอย่อลงมันก็เลยเล็กนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน สั่งปริ้นละ โอเค กำลังจะออกมาแล้ว มาแล้วฮะ มาดูกัน มาดูกัน ออกมา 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 ค่อนข้างช้านิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นสีล้วนอะ อ่า เครื่องพิมพ์หรือไอ้แม่พิมพ์อะ มันต้องละเอียด เพราะพื้นหลังเป็นสีเดียวนะฮะ ออกมาแล้วฮะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ฮะ ออกมาแล้ว ไอ้ชื่อ ก็เยี่ยมนะฮะ ถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่าละเอียดใน ประมาณเครื่องเล็กเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสวัสดีนะครับ